แม่นหยังเนี่ยเหนือ
ข้อยก็บ่ทันฮู้คือกันว่าแม่นหยังเดี๋ยวจังมาเบิ่งโอ้เนี่ยเนี่ยข้อยบ่ฮู้ผู้ส่งคือกัน คุณปนัดดา คุณปนัดดาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่มีซื้อแล้วอยู่เนี่ย แม่ส่งหยังมาใหายบูเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องลังบักนักบักใหญ่หนึ่ง
อืม
คุณปนัดดาส่งมาให้มึงแล้วมาเบิ่งว่ามันหยัง มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ก็สิส่งมาให้ประจำ ส่งมาประจำบ่บ่อันบ่บ่บอกเด้ยามส่งมาโอ้ย
แม่นหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งอย่างนี่หนึ่งอย่างนี่ บักทับทิมใหญ่
อ่า
จะว่าหยังเนี่ย
บักศิลา
เออบักศิลาใหญ่อ่านี่หนึ่งแล้ว มึงบักศิลาใหญ่ บักศิลาใหญ่สองหน่วยผู้ใด
อืม
น่ะบักศิลาใหญ่สองหน่วย อืม อันนี้แม่นหยัง โอ้อันนี้ปลาแดกต้อนทอด เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นโตเห็นเลยนี่ปลาแดกปลาคอ ปลาแดกปลาคอปลาแดกกันปลาแดกไทยนั่นนะค่ะเอามาทอดมาล้างน้ำทอด
อืม โอ้โอ้เอามาทอด เออ
อืมนี่แล้ว อันนี้แม่น
อืม
หมูหวาน หมูแผ่น
อืม สา
อันนี้หมูแผ่นเราเบิ่งค่ะ
หลาเอ้ย
แล้วสั่งมาหาส่งมาให้ประจำ
ไม่ยังละเงาเงา
โอ้ย
<laughs> หยังเลย
อันนี้
มันติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่หยัง
อันนี้นี่
โอ้อัน
บัวหิมะ
อ๋อบัวหิมะเออมันสิคือมันล่ะเซินคล้ายๆบ่อันเฮาเบิ่งจั่งซี้นะมันคือมัน
เนี่ยเนี่ยบัวหิมะ บัวหิมะ บัวหิมะบ่แมนเด้บ่คือมันเด้น้องออย เออเฮาเบิ่งจังซี่คือมันเฮา
เออไปเบิ่งหัวมันคือ
แม่น
สิปอกล้าง
มัน
หัว
ดีๆแล้วก็ปอกออกอีแม่เคยกิน
หัวมันคล้ายๆมัน
นี่บัวหิมะแม่เคยสั่งมาให้เรากินอยู่ นี่บัวหิมะ มะ อันนี้บักซิล่าหมูหวานบุ้ยคุณปนัดดาส่งมาให้ประจำอันนี้เราห้องมาซื่อๆดอกเนี่ยเราห้องย่านมันอันนี้
อืม แม่น
อันนี้บัวหิมะ นี่นี่ อันนี้มันมันอันนั้นเนี่ยมันแซ่บๆน่ะนะ
มันอันแก้วโอ้โอ้มันแก้ว
หวานๆน่ะนะเออ มันแก้วที่จะว่าหวานๆแซ่บๆนั่นนี่นั่น
อืม
คุณปนัดดาค่ะ
ส้มโอ ส้มโอ
ส่งมาให้ประจำ นี่นี่ นี่ นี่นี่มัน นี่ปลาแดกนี่ทอดแซ่บแซ่บปลาแดกปลาคอนี่ทอดแซ่บเลยค่ะเด้อโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
แซ่บแล้วแม่ศักดิ์สิทธิ์โอ้ย
คุณปนัดดา
มาดัดด่าเอ้ยให้ลำลำรวยๆเด้อ
เออวางแห้ง
สุขภาพสุขภาพแข็งแรงเด้อล่ะเด้อ
ปัดนี่แม่นบักส้มโอ
มาบักส้มโอ
นี่ส้มโอ นี่ส้มโอทองดี
โอ้ยจังแม่น
นี่นี่นี่ ส้มโอสี่หน่วย
ดีหลายเนาะ
นี่ พูดอ่ะ อืม ของฝากจากคุณปนัดดาค่ะ
เออ
อ่ะ
ยามใดก็ส่งมา
อ่ะ เออ ไหวพรคุณปนัดดาเด้อบาทนี่โอ้ย
อนาถดาเอ้ย
อยู่ดีมีแห้งลำด้วยลำด้วย
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อล่ะเด้อให้ได้เฮ็ดต่อไปอีก ให้มาให้แม่โทนได้กิน
เฮ็ดอีหยังให้เฮ็ดอีหยังต่อไปอีก
เฮ็ด เฮ็ดหมู่นี่แหล้ว
เอ้ยเราบ่ได้เฮ็ดหมู่นี่เด้เราสั่งมาให้เด้เนี่ย
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดจ้ะ เออ
เราสั่ง
เด้อให้ร่ำให้รวยให้เงินไหลกองให้ทองไหลเข่าห้อมเจ้าอยู่บ่เศร้าเด้อ
เอออวยพรคุณปนัดดา
มัดดัดดาเอ้ย
ปนัดดาปนัดดา เออขอบคุณหลายๆค่ะคุณปนัดดา
เออขอบคุณ
อันนี้มันหมูหวานเนี่ยหมูหวาน อันนี้บักซิล่า
ให้อายุวันนั่งสุขังพลังเด้อล่ะเด้
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณปนัดดา อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อให้เงินไหลกองให้ทองไหลเข่าห้อมเจ้าอยู่บ่เศร้าเด้อล่ะเด้ออายุวันนังสุขัง
ขอบคุณหลายๆเออ นี่ราคาของฝากแล้วเอามาให้ประจำค่ะ
พลัง อืม
คุณปนัดดาค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
บักซิล่าไง
โอ้ ยมักอันนี้
อืม
หน่วยใหญ่คักเนาะ
น้อยใหญ่
อืม
ศิลาแม่
คักกว่าข้างบ้านเฮา
ศิลาหรือบักทับทิมเด้อค่ะ
เออเออเออบักทับทิม
ทับทิมมันล่ะ
บักซิ